สบายดีมื้อนี้เราก็สิพากันมากินซู
กินซูชิ
ชิ เป็นอาหารญี่ปุ่นเนาะแต่ว่าเราสั่งมาจากสวรรค์
อะไร นี่
เปิดบ่ให้รอสาวกินกันเลยนะคะ
แต่ทำไมมันเละจังเลยอะ
ถามตะกล้องแหละ เอามาเริ่มแกะกันเลยเนาะ มันแกะใช่ไหมมัน
แกะแกะสวย
ว้า วแกะได้เลย โอ้โหมีไอ้ทองทองเอียงกับปุ่น
มันเป็นชูชีทอนมัน
นี่น้ำจิ้มใส่นี่มันก็ได้
โอ้โห นั่น
คุยกินเลย
ช่วยอันยาชีบินะเธอจะแกะ เอาแกะฉันดีไหม เอาแกะฉันฉันจะบอก
ใช่ใจใส่แก้วก่อน
ที่ ที่ ต้นก่อนเลย แล้วให้ฉันจะบอกทุกคนว่าเธอชอบแกะฉัน ใจไหม
ใส่หลายลูก ต่อไปกับวาซาบิ ไปโดยวาซาบิ
ใส่ฉันนั้นทำไม ฉันจะจิ้มน้ำอันนี้
แก้วถูกไหมพี่ตาย เขาจะเริ่มตัวเล็กก่อนดี ก่อนมากินปูอัดก่อนบ่นี่ไข่กุ้ง
ไม่อยากกินอันนี้
แบ่งครึ่งกัน จะใส่ไม่ถูกไปอยู่นะ
อืม ยาเซบิเหรอ หัวเอาสาหร่าย เอาสาหร่ายไหมเอาแต่ไข่กับไข่
มันมีวาซาบิ มันมีวาซาบิ มันมีวาซาบิ
คุณ กินตอนนี้นะ
แซลมอน
กินอันนี้ เอา คุณสิ
อืมวาซาบิ
ตอนนี้ไม่อยากจะ คิดหมดเลยคิดหมดเลย
กินน้ำ
อะไรมันอยาก ก็แบบจะเลย
ใส่มือไปเลยเนาะ
ก็บอกกันกัน ไม่เนี่ยสบิ
แบบ
อื อันใหญ่ไม่อันไม่ใช่อันใหญ่อันเดียวที่มันอยู่ตรงนี้มันใหญ่เขาอ่ะ อยากอยากกินของ
อันสุดท้ายทุกคน เป็นตอนอยู่แน่นอน อืมต้องมีวาซาบิแน่นอนอันสุดท้าย อืม วาซาบิ
มันหนาสิไม่ดีด้านนี้เขาหมักกินดีหมักกินแค่จัดมันวะ มีชื่ออะไร
เราได้กิน ซูชิหมดแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปซื้ออีกแล้วก็ไปกินใหม่ ถ้ามันชอบมากเลยเนี่ย ให้แม่ซื้อมาอีกดีกว่าอร่อยมากเลย มาทุกคน กินไหม
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้เนาะถ้าไพ่มักวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจกับน้องชมพู่กับพิซซ่า เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะ
วันนี้ชื่อซูชิคือกลับมาเนอะทุกคนนะ ชอบมากเลย
ไปเจอกันคลิปหน้า